มามอง กาย สงสารกายเหลือเกิน เพราะว่ากายไม่เอาอะไรเลย กายรับใช้อยู่ตลอด ดังนั้น ถามว่าแขนมันอยากได้อะไรไหม แขนมันก็ไม่ตอบ ขามันอยากได้อะไรไหม มันก็ไม่ตอบ จมูกมันอยากได้อะไรไหม มันก็ไม่ตอบ หูมันอยากได้อะไรไหม มันก็ไม่ตอบ แต่ มันรับใช้เราอยู่โดยตลอด เดินมาไม่รู้กี่หมื่นกิโลเมตร หยิบ สิ่งต่างๆไม่รู้กี่เมื่อพันกี่หมื่นอย่าง ไม่รู้กี่ หมื่นกี่พันครั้ง หายใจให้เราไม่รู้ แต่ละวัน ไม่รู้เท่าไหร่ ฟังเสียงแต่ละ ที่มากระทบเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ สงสารกาย ที่ทำหน้าที่รับใช้เรา ถ้าเกิดว่า มองเห็นกายแล้ว ท่านจะสลดใจ เห็นด้วยใจนะ เห็นด้วยใจแล้วท่านจะสลดใจ